พบกันเช่นเคยครับผมกับรายการกีฬาดังสุดสัปดาห์ครับผมก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามช่อง พี เอส News ที วี เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมตอนนี้ทุกท่านอยู่กับรายการกีฬาดังสุดสัปดาห์ครับผมและแน่นอนถ้าเห็นเราแบบนี้ต้องมีข่าวสะเทือนข่าวใหญ่แน่นอนครับผมเมื่อคืนพอดีนะครับผมก่อนนอนเราได้เลื่อนดู
Okay.
ข่าวไปเรื่อยๆนะครับแล้วไปเจอข่าวของ Go Thailand นะครับผมก็ขอขอบคุณข่าวจาก Go Thailand ครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับเจ้านิวฐิติพันธ์สะเทือนวงการอีกแล้วครับผม โดยครับผมแข้งเทพขอล่าแชมป์ไทยลีกเต็มตัวหลังคว้ากองกลางทีมชาติไทยมาร่วมทัพแล้ว โดยเจ้าตัวเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัด บี จี ปทุมไม่ลงตัวนะครับ True Bangkok United บรรลุข้อตกลงคว้าฐิติพันธ์พ่วงจันทร์กองกลางกัปตันทีมจาก บี จี ปทุม มาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยเพื่อที่จะเตรียมล่าแชมป์โตโยต้าไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง โดยนายใหญ่ประวิน ภิรมย์ภักดีประธานสโมสร บี จี ปทุมเคยเปิดเผยเองว่ากองกลางทีมชาติไทยวัย ยี่สิบเจ็ด ปีมีโอกาสสูงที่จะย้ายออกจากถิ่นลีโอสเตเดียม หลังยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ขณะที่เหลืออีกเพียง ห้า เดือนเท่านั้นทำให้ตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมยักษ์ใหญ่ในไทยลีกและต่างประเทศ ล่าสุดโกประเทศไทยได้รับรายงานว่า True Bangkok เป็นทีมที่บรรลุข้อตกลงคว้าฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ไปร่วมทัพเป็นที่แน่นอนแล้วเหลือเพียงขั้นตอนการตรวจร่างกายและเปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับฐิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับก็ย้ายมาจากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดมาอยู่กับ บี จี ปทุมนะครับผมด้วยค่าตัวอลังการพอสมควรในสมัยนั้นนะครับเมื่อปี สองพันสิบแปด ก่อนที่จะคว้าแชมป์ประวัติศาสตร์นะครับโตโยต้าไทยลีกครั้งแรกให้กับทีมนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่เพิ่งผ่านเข้าสู่และเพิ่งผ่านเข้ารอบนะครับ สิบหก ทีมของฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League นะครับผมโอ้โห ซึ่งนอกจากนี้นะครับยังเคยไปค้าแข้งอยู่กับทีมโออิตะทิตะนะครับในศึกเจลีกญี่ปุ่นด้วยสัญญายืมตัวเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับผม ทั้งนี้ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์จะกลับเข้ามาร่วมงานกับตะวันศรีปานหรือโค้ชแบนกุนซือแบงคอกอีกครั้ง หลังเคยร่วมงานมาแล้วสมัยอยู่ที่ เอส ซี จี เมืองทองในช่วงเล็กแรกเมื่อปี สองพันสิบหก และทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับซึ่งโค้ชแบนเคยเป็นผู้ช่วยของอากิระนิชิโนะนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข่าวนี้สะเทือนไทยลีกพอสมควรนะครับผม ประเด็นในการย้ายทีมก็น่าจะมีอยู่ไม่กี่ประเด็นนะครับแต่ เซอร์ไพรส์มากครับที่ไปอยู่ True Bangkok นะครับผมเพราะว่า True Bangkok ปีนี้อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับว่าไม่มีนโยบายจะใช้เงินนะครับอาจจะเป็นไปด้วยว่าตัวแปรสำคัญคือเจ้านิวไม่ต้องเสียค่าตัวย้ายฟรีนะครับเออและแต่ว่า ยังมีค่าเหนื่อยต่อต่อเดือนที่ค่อนข้างสูงมาก พูดได้ว่าเฉียดเฉียดล้านนะครับเกือบเกือบหกหกหลักไปปลายเลยนะครับหกหลักไปปลายนะครับผมก็ True Bangkok อาจจะอาจอาจจะคิดว่าไม่ต้องจ่ายเงินก้อนนะครับผมแต่จ่ายจ่ายแค่เงินเดือนนะครับผมเพราะถ้าถ้าจำเป็นต้องซื้อมาฐิติพันธ์นี่น่าจะมีหลัก ยี่สิบสามสิบ ล้านกันเลยทีเดียวนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข่าววันนี้สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กดไลค์กดติดตามขอบคุณมากๆครับผมส่วนใครยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้กับรายการเราด้วยครับผมพบกันใหม่คลิปหน้ากับกีฬาดังสุดสัปดาห์ครับผมสวัสดีครับ